ไปเอาอันนี้ไปจับจับจับ อ่าไม่แม่นเองอ่าทางนี้นะครับทางนี้อ่าอ่า เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับแพ้ใจนะครับความหมายดีมากนะครับเก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอนะฮะสุดยอดนะฮะฮะ แพ้ฤทธิ์ เออลองกินยาแก้แพ้ดูนะวันหลังเวลามาดูเออเผื่อหาย แป๊กอืมนะฮะอ่ะเอ่อวิเมืองไทยมีแบบเครื่องดื่มแจกด้วยอะ อยากดื่มน้ำน้ำเปล่าครับ อ๋ออ๋อ แต่ลิศกินมาก่อนหน้านี้แล้วนะเป็นแบบว่าน้ำองุ่นใช่ไหมฮะ อุตส่าห์จะช่วยขายของ อะไรนะฮะ กินมาหลายรอบแต่เราเข้าใจว่าเป็นน้ำองุ่นไงคือมันเป็นการมันมีกลิ่นขององุ่นผสมอยู่ด้วยหรือเปล่าฮะ
ลิ้นจี่
อ๋อลิ้นจี่ด้วย อุ๊ยตายตายตาย ไอ้ยะมั่วเลยฮะอ่า อ่าบอกคุณครับ น้ำของเมืองไทยก็อร่อยอร่อย นะ นะ อ้าวไม่ใช่ด้วย <laughs> ช่วยพูดดิ คนอื่นเขาไม่เห็นกันเออนะอ่ะเพลงต่อไปที่จะมาร้องให้ฟังกันวันนี้นะครับเป็นเพลงที่แบบว่า ถ้าใคร ติดตามดูอีเวนต์ของลิศอะไรเงี้ยติดตามดูงานลิศจะเห็นว่ายังไม่เคยร้องเพลงนี้ที่ไหนมาก่อนนะครับอ่าอ่างงมาสิว่าเพลงอะไร นะ เพลงชอบก็จีบเราทุกงานเถอะ นะบัตรนาวนะบัตรนาวอย่าเพิ่งนะบัตรนาวเพิ่งออกแต่ว่าใจเย็นๆเดี๋ยวได้ร้องแน่นอนนะครับวันนี้มีเพลงประกอบละครมาร้องให้ฟังกันครับ ว่าแล้วก็มาเพลงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่มันถูกกำหนดไว้แล้วนะครับ มันถูกกำหนดไว้แล้วร้องได้คนเดียวเท่านั้นในประเทศไทยนะครับ ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปนะฮะมีอีกเพลงหนึ่งนะครับประกอบละครของ Exact เช่นเดียวกันนะครับประกอบละครเรื่องกุหลาบซาตานนะครับ อ่า อ่า นะฮะ ได้ดูกันไหมเอ่ยได้ดูกันไหมเอ่ย นะเอาเป็นว่าลองไปฟังเพลงนี้ในเวอร์ชันดิสกันเลยดีกว่าครับ